สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นดวงรายวันดวงประจำวันที่ 26 ธันวาคมพุทธศักราช 2567 นะครับเป็นดวงของผู้เกิดตั้ง 7 วันเกิดเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับอะไร ที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับหมอยนได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนะครับกับคำพยากรณ์ดีเหล่านั้นได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับชมทั้งคลิปนะครับแล้วก็การชมโฆษณาก็ขอขอบพระคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับอาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาสร้างความยุ่งยากให้เกิดขึ้นนะครับอาจจะมีความวิตกกังวลมีเรื่องของการ ไม่เป็นไปแนวทางเดียวกันบ้างความขัดแย้งบางทีก็แย้งในจิตใจของตัวเองหรือบางทีเรื่องความไม่เป็นไปในแนวทางเดียวกันย้อนแย้งกับผู้อื่นนะครับบางทีเสนอความคิดเห็นอะไรมาในวันนี้นะครับบางทีก็จะไม่ได้รับในเรื่องของการตอบรับตั้งแต่เนิ่นๆนะครับอาจจะสร้างความวิตกกังวลให้แต่อย่างไรก็ตามนะครับในสถานการณ์ต่างๆด้วยพลังความ เซนส์สัมผัสที่ดีความแก้ไขปัญหาที่ดีนะครับที่ท่านจะใช้ดุลยพินิจในการคิดพิจารณาไตร่ตรองและก็สามารถจัดการสถานการณ์ต่างๆนั้นให้ราบรื่นได้ในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยนะครับในเส้นทางการเงินวันนี้นะครับชาววันอาทิตย์ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเงินให้เป็นพิเศษนะครับให้บริหารการเงินของท่านนั้นให้อยู่ในความปลอดภัยให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอยู่เสมอนะครับและก็สถานการณ์อะไรก็ตามที่อาจจะมีเข้ามาก็ให้ใช้ความระมัดระวังอาจจะเจอกับกลุ่มที่ไม่ประสงค์ดีในเรื่องเงินทองทรัพย์สินของท่านพวกมิจฉาชีพอะไรก็ตามนะครับที่อะไรก็ตามที่พิจารณาด้วยเส้นสัมผัสของท่านแล้ววันนี้ส่อแววไปในทิศทางที่ดีนะครับก็สถานการณ์นั้นให้ท่านสงบยุตินะครับอย่าเพิ่งต่อสาวความอย่าต่อความยาวสาวความยืดนะครับให้ตัดจบเคลียร์ให้ราบรื่นตั้งแต่เนิ่นๆนะครับอย่าให้เป็นอุปสรรคปัญหาเพราะบางทีนั้นถ้ายิ่งคุยยิ่งเจรจายิ่งมีปัญหายืดเยื้ออาจจะมีสถานการณ์ทำให้ท่านสุ่มเสี่ยงในการเสียเงินเสียทรัพย์สินได้เช่นกันนะครับในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้กับคนที่โสดบางทีก็ยังมีสภาวะของความกังวลด้วยความเป็นเดอะมูนนะครับกับสถานการณ์ความรักที่เห็นมามากมายนะครับมีรักที่มีความขัดแย้งรักที่มีแต่ความ ทุกข์ในการที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นไม่ค่อยราบรื่นนะครับก็จะอยู่ในสถานการณ์ของการ หวาดระแวงนะครับว่าความรักนั้นควรจะมีดีหรือไม่มีดีนะครับก็เลยกังวลก็เลยไม่อยากจะหาความรักก็อยู่แบบโสดๆส่วนบางคนนะครับอาจจะอยากจะมีความรักบ้างอะไรบ้างนะครับแต่บางทีไปสานความสัมพันธ์กับใครก็มีแต่คนเบิร์นหน้าหนีนะครับในวันนี้ก็อาจจะยังไม่พบรักเกิดขึ้นนะครับหรือบางทีก็อยากจะไป พูดจาอะไรในเรื่องของการที่จะ สร้างความสัมพันธ์อาจจะมีการมีปากมีเสียงอะไรได้เกิดขึ้นนะครับจึงอาจจะความรักจึงยังไม่เดินหน้าในที่จะเกิดขึ้นนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับอาจจะมีสถานการณ์เข้ามาทำให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์นั้นจะได้รับการคลี่คลายให้ราบรื่นสงบได้ในทิศทางที่ดีนะครับภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับสภาวะของการกังวลนะครับที่บางทีสถานการณ์นั้นอาจจะไม่ได้ส่งผลในเรื่องของผลกระทบใดๆให้กับชาววันอาทิตย์นะครับแต่บางทีชาววันอาทิตย์อาจจะมีการ กังวลไปในจิตใจตัวเองนะครับอาจจะมีความโต้แย้งบ้างอะไรบ้างเกิดขึ้นในตัวเองก็ทำให้เกิดกังวลในสถานการณ์ต่างๆนะครับเพราะสถานการณ์นั้นอยู่ในเส้นทางของความปลอดภัยนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของความสงบความสุขความสำเร็จที่เข้ามานะครับสู่เส้นทางของความสมดุลอย่างเหมาะสมที่จะเกิดขึ้นนะครับอาจจะทำให้ชาววันอาทิตย์นั้นกังวลจนเกินเหตุไปก็ได้เพราะฉะนั้นทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานนะครับอย่าวิตกกังวลกับสถานการณ์ต่างๆนะครับให้มีพลังแห่งความสดใสท่านก็จะ บริหารจัดการต่างๆนั้นไปสู่ความสมดุลนำมาซึ่งความสำเร็จได้ในทิศทางที่สุขสำราญนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้นะครับของชาววันอาทิตย์ 55189 นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับอาจจะมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์ในวันนี้นะครับมีทั้งเส้นทางที่เข้ามาทำให้ท่านนั้นมีแจ่มใสสดใสเบิกบานนะครับหรือบางสถานการณ์นั้นก็จะเข้ามาทำให้มีเรียกว่าหัวร้อนได้หงุดหงิดปัดหมุนนั้นปันเล่นเกิดขึ้นได้ในสถานการณ์ต่างๆที่มีเข้ามาแต่ในสิ่งที่จะเข้ามาสร้างความ หัวร้อนให้กับท่านนั้นท่านก็สามารถที่จะเคลียร์ให้สู่ความราบรื่นได้ในทิศทางที่ดีนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางเร่งด่วนกันเกิดขึ้นเข้ามาในวันนี้นะครับถึงอาจจะไม่ได้มีแผนในเรื่องของการที่จะมีการเดินทางเกิดขึ้นก็จะเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์นะครับเพื่อไปเคลียร์ในสถานการณ์ต่างๆให้สงบราบรื่นในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับในเส้นทางของการเงินในวันนี้ครับการเงินนั้นบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการตั้งเป้าหมายในเรื่องของรายจ่ายนะครับที่มีต้องชำระต้องใช้ต้องจ่ายต้องเคลียร์ให้เสร็จสิ้นนะครับจึงอาจจะมีเป้าหมายในการเร่งในการสร้างรายได้รายรับนะครับบางท่านก็จะมีเส้นทางการเงินเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์มาเติมเต็มซึ่งบางทีอาจจะเป็นเส้นทางที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะเป็นเส้นทางที่จะมีรายได้รายรับทางการเงินเข้ามานะครับแต่ในเรื่องรายจ่ายก็ ที่นอกเหนือจากความจำเป็นก็ท่านก็สามารถควบคุมในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนโสดนะครับบางทีก็จะมีสภาวะของการไปพบใครที่สร้างความสดชื่นแจ่มใสเกิดขึ้นได้เช่นกันอาจจะมีสถานการณ์เดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่นะครับที่จะมีเข้ามานะครับส่วนบางคนก็ยังต้องรักษาความโสดต่อไปนะครับที่บางทีอยากจะรักนะครับแต่ก็ยังไม่มีใคร ร่วมแรงร่วมใจในการที่จะสานความรักให้เกิดขึ้นก็ยังต้องเดินหน้าอย่างความโสดนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้แม้จะมีอะไรเข้ามาทำให้หงุดหงิดหงุนงันปะเล่นในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็จะรู้จักในการที่จะเติมเต็มแห่งพลังความสดใสนะครับความอ่อนโยนอ่อนนุ่มเข้าหากันก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆได้รับการเคลียร์สู่ความราบรื่นด้วยความปลอดภัยมั่นคงในความรักนะครับไพ่สำรับในวันนี้นะครับ8ดาบนะครับสถานการณ์อะไรก็ตามนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างความอึดอัดกดดันให้กับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับจึงอาจจะทำให้ชาววันจันทร์นั้นต้องมีสภาวะของการยืดหยุ่นปลอนปลนนะครับรู้จักฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับด้วยเมื่อมาผนวกกับความเชื่อมั่นของตัวเองก็จะทำให้สถานการณ์ต่างๆจะรับการคลี่คลายออกไปในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ไปสู่เส้นทางของความมั่นคงกับความสำเร็จที่จะมีเข้ามาหรือบางทีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลในการที่จะคลี่คลายชี้แนะหรือให้แนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาได้ในทิศทางที่ดีนะครับ ใน เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับก็มี 115 128 นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในสถานการณ์ต่างๆนะครับอาจจะมีในเรื่องของการอะไรเข้ามาเป็นการเริ่มต้นหรือข่าวอะไรดีๆเข้ามาในวันนี้นะครับหรือข่าวในการที่จะทำอะไรที่จะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามาหรืออะไรที่มีการชักช้าชะลออยู่กันก่อนหน้านี้นะครับจะได้มีการ เริ่มต้นสู่การเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมที่จะมีเข้ามานะครับแต่ในสถานการณ์ของการเริ่มต้นอะไรในวันนี้นะครับบางสถานการณ์นั้นโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะครับไม่ควรที่จะใช้การตัดสินใจเพียงลำพังนะครับเพราะว่าบางทีในสถานการณ์ต่างๆนั้นถ้าไปร่วมหุ้นลงทุนกับผู้อื่นหรือการดำเนินการอะไรก็ตามนะครับที่ไม่มีความกระจ่างชัดอาจจะมีสถานการณ์ของท่านอาจทำให้ท่านผิดพลาดได้นะครับในการตัดสินใจเพราะฉะนั้นนะครับปรึกษากับคนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่ครองหรืออะไรก็ตามแต่นะครับหรือเพื่อผู้ที่เป็นไว้ใจได้นะครับที่จะให้คำปรึกษาในทิศทางที่ดีเพื่อที่จะท่านนั้นวินิจฉัยออกมาในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับจะไม่ส่งผลในเรื่องของอันตรายเพราะบางทีบางสถานการณ์นั้นอาจจะมีในสถานการณ์เข้ามาแบบซ่อนเร้นแอบแฝงอะไรก็ได้ในสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้กับชาววันอังคารนะครับการเงินถ้าใครที่มีชีวิตคู่นะครับก็จะดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาทั้งสองฝ่ายก็สร้างเงินรายได้รายรับเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับหรือใครที่สร้างรายได้เพียงคนเดียวนะครับก็จะเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับดวงเสริมดวงนะครับให้มีดึงดูดเงินเข้ามาอาจจะมีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามานะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องการเงินด้วยในความปลอดภัยในวันนี้นะครับชาววันอังคารจะใช้จะจ่ายอะไรหรือจะทำอะไรเกี่ยวกับทางการเงินนะครับหรือในการสอดส่องแสวง ใส่ใจดูในเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์ของท่านใต้ผู้อื่น ดูแลอยู่นะครับก็ มันตรวจสอบอยู่เสมอก็จะทำให้ท่านมีความปลอดภัย ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์คนโสดก็มีโอกาสนะครับที่จะมีความรักเข้ามาเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะครับที่อาจจะพบสบตาใครสักคนอาจจะมาจากเส้นสายการงานนะครับที่อาจจะได้พบได้เจอกันและก็สบตากันก็อาจจะทำให้รู้สึกดีๆที่จะเกิดความสัมพันธ์ขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับสถานการณ์อะไรก็ตามที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์รู้สึก มีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นก็ตามนะครับก็จะมีสถานการณ์ของการเติมพลังอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับอาจจะเป็นกิจกรรมใหม่ๆหรือความรู้สึกใหม่ๆดีๆนะครับที่อาจจะไม่เคยมอบให้ก็อาจจะนำมาเสริมนะครับเพื่อความรักความสัมพันธ์นั้นมีความผูกพันสนิทสนมหรือ กระชับความสัมพันธ์ผูกพันที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับก็ให้สภาวะอะไรที่มันยังคลุมเครือนั้นได้รับความกระจ่างชัดให้ความรักเดินหน้าด้วยความเติบโต ต่อไปนะครับไพ่ใต้สำรับ ในวันนี้นะครับ ดาบนะครับสถานการณ์อะไรที่เป็นความยุ่งยากให้กับชาววันอังคารนะครับสถานการณ์นั้นจะรับการเคลียร์ด้วยความราบรื่นด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับแต่ท่านก็ต้องใช้ดุลยพินิจนะครับในการคิดพินิจไตร่ตรองหรือปรึกษากับผู้อื่นก็ได้นะครับเพราะบางทีอาจจะมีสถานการณ์ที่อาจจะทำให้ท่านนั้น คุณคิดเพียงลำพังนั้นอาจจะตัดสินใจพลาดอย่างที่กล่าวนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับที่ถูกหยิบยื่นโอกาสมาให้อยู่ในการคิดพิจารณาของท่านนะครับถ้าพิจารณาดีก็ไปสู่ความเติบโตรุ่งเรือง เป็นสู่เส้นทางของความมั่นคงเสถียรได้ในทิศทางที่ดีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคาร 1275 นะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับวันนี้พลังแห่งความสดใสแจ่มใสเบิกบานนะครับที่ทำให้ชาววันพุธนั้นนะครับมองการไกลในการที่จะดำเนินการสู่ความเติบโตอะไรก่อนหน้านี้นะครับที่มีสถานการณ์ของการรอคอยรอจังหวะรอโอกาสอะไรก็ตามนะครับก็จะเข้ามาทำให้มีโอกาสในการที่ขับเคลื่อนเดินหน้าต่อไปในเส้นทางที่เติบโตมากกว่าเดิมนะครับช่วงเวลาที่ท่านมีการรอคอยนั้นนะครับก็ได้คิดพิจารณาด้วยความสดใสนะครับด้วย ในมุมที่แตกต่างในมุมที่ ไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขา พิจารณานะครับก็จะทำให้ท่านนั้นพบกับเส้นทางดีๆในการที่จะขยับขยายความเติบโตต่อไปเดินหน้าสู่ความรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับการเงินของชาววันพุธกลางวันนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารการใช้วาจานะครับที่อาจจะดึงดูดต่างการเงินเข้ามาในทิศทางที่คล่องตัวหรือรายได้รายรับที่มาจากงานฟรีแลนซ์งานอิสระนะครับก็เข้ามาเติมเต็มแต่ระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายด้วยเท่านั้นนะครับที่เดือฟูขึ้นมาที่บางทีนั้นอาจจะเป็นทำให้ชาววันพุธกลางวันนั้นใช้จ่ายเงินที่อาจจะขาดความรอบคอบสักนิดก็ระมัดระวังนะครับใช้จ่ายแบบลืมคิดหน้าคิดหลังนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่จะใช้จะจ่ายไม่ว่าการพบกับสินค้าที่เข้ามา ทางโลกโซเชียลออนไลน์ที่มีรีวิวอะไรก็ตามนะครับหรือไปพบกับในสถานที่ต่างๆกับสินค้าที่อาจจะเย้ายวนอยากให้ท่านจับจ่ายใช้สอยนะครับถ้าอยู่ในสถานการณ์ของการคิดพินิจไตร่ตรองด้วยความรอบคอบสักนิดนึงนะครับก็จะทำให้ท่านปลอดภัยในการที่จะ save เงินไว้นะครับ มีความประหยัดมากยิ่งขึ้น ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนโสดนะครับบางทีก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดต่อไปนะครับที่บางทีก็ยังไม่อยากมีข้อผูกมัดอะไรเข้ามานะครับที่บางทีก็อยากจะใช้การผจญไปตามลำพังไม่อยากจะมีห่วงไม่อยากจะมีอะไรเข้ามาเป็นภาระนะครับส่วนบางคนก็มีโอกาส แม้จะมีห่างไกลก็ตามนะครับแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็มีการสื่อสารถึงกันนะครับแม้จะมีสถานการณ์ของการคิดถึงโหยหากันก็ตามแต่ก็มีความอดกลั้นอดทนมองในมุมที่แตกต่างพิจารณาในแง่ที่บวกเอาไว้นะครับก็ทำให้สถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่ ห่างเหินกันของคู่รักหรือคนคบก็ตามนะครับก็จะมีสภาวะของการมองโลกในแง่สดใสอยู่เสมอก็ทำให้มีความแจ่มใสเบิกบานนะครับ ไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันพุธกลางวันนะครับ ไพ่เดทนะครับสถานการณ์ของการจบอะไรแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่เส้นทางของการเริ่มต้นใหม่อะไรที่ดีๆที่อาจจะมีเข้ามาในวันนี้นะครับสถานการณ์อะไรที่เป็นความยุ่งยากลำบากนะครับที่ทำให้ชาววันพุธกลางวันต้องเจอนะครับจะทำให้ท่านจบและ move on จากสภาวะนั้นนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรีบด่วนเร่งด่วนด้วยปุบปับฉับพลันทันด่วนเกิดขึ้นได้นะครับแต่สถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วนี้นะครับจบอะไรลงก็ตามนะครับที่จะไปออกจากสภาวะนั้นแล้วไปสู่เส้นทางที่ไปสู่เส้นทางของความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงกว่าเดิมนะครับที่จะนำมาซึ่งความเติบโตความสุขความอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับก็มี 031213 นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านนะครับอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้ท่านขาดสมดุลลงไปหรืออะไรหย่อนยานลงไปในเรื่องของการได้รับความนิยมในเรื่องของชื่อเสียงหรือในเรื่องของความสำเร็จอะไรก็ตามนะครับท่านจะมีการทุ่มเทนะครับหรือมีอะไรที่มีการช่วงของการแข่งขันนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นทุ่มเทแล้วก็สามารถคว้าโอกาสเข้ามาได้ในทิศทางที่ดีนะครับพลังแห่งความรักพลังแห่งมิตรไมตรีนะครับก็เข้ามาเป็นพลังช่วยเกื้อกูลสนับสนุนให้ท่านนั้นมีความสำเร็จได้ในทิศทางที่เข้ามาเจิดจรัสนะครับ ในเส้นทางของการเงินในวันนี้นะครับการเงินอาจจะมาจากโครงการใหญ่ๆนะครับเข้ามาเติมเต็มนะครับที่บางทีคว้าโอกาสของการที่มีผลกำไรมากมายนะครับที่ทำให้ท่านนั้นไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ทางการเงินนะครับใครที่ขาดสมดุลในสภาวะทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาเติมเต็มนะครับ ใครที่มีคู่รักคู่ครองก็ตามนะครับวันนี้ก็เป็นทั้งสองฝ่ายนะครับที่อาจจะดึงดูดการเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวในทางการเงินนะครับเข้ามาเติมเต็มสู่ความมั่นคงในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนโสดนะครับบางคนก็จะเคยผิดหวังมานะครับแล้วก็อาจอยู่ในสถานการณ์ของการใช้เวลากับอยู่กับตัวเองนะครับเพื่อปกป้องดูแลตัวเองให้มีความปลอดภัยส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับก็จะพบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันคนโสดในวันนี้นะครับที่อาจจะไปพบสบตาใครสักคนหนึ่งที่จะมีใครเข้ามาเติมเต็มในชีวิตที่จะให้มีความผูกพันเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ถ้าว่าคู่ใดนะครับในความรักความสัมพันธ์มีสภาวะความรักความสัมพันธ์มีปัญหาอะไรเข้ามาบ้างทำให้ความสัมพันธ์หย่อนยานลงไปนะครับก็จะมีการทุ่มเทนะครับเพื่อที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์ได้รับการป้องกันอย่าง มั่นคงนะครับด้วยอันหน้าเข้าหากันด้วยความใส่ใจก็เกิดความรู้สึกดีๆที่จะดูแลให้มีความสมดุลมีความมั่นคงต่อไป ไปท้ายสำรับในนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับ The Fool นะครับความสุขสดใสความแจ่มใสเบิกบานนะครับก็จะเป็นพลัง ให้ชาววันพุธกลางคืนนะครับในวันนี้ไม่ว่าจะมีสภาวะใดๆก็มาก็ตามนะครับก็จะทำให้ท่านจัดการในสถานการณ์ต่างๆไปสู่ของการเติบโตยกระดับของความ มีคุณภาพในมีประสิทธิภาพมีคุณค่ามากกว่าเดิมในการที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จนำมาซึ่งความ อุดมสมบูรณ์ความสุขนะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน 71720 นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับการงานธุรกิจของท่านในวันนี้นะครับอะไรที่อาจจะมีสถานการณ์ของการขาดสมดุลลงไปนะครับบางทีในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับอาจจะมีในเรื่องของมีการปลดพนักงานออกหรือในเรื่องของการเปลี่ยนในการที่จะเปลี่ยนบุคลากรในเรื่องของการขยับขยายให้มีความแข็งแรงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการเตรียมวางโครงการในการที่จะขยับขยายความเติบโตมากยิ่งขึ้นรับพนักงานบุคลากรเข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับหรือบางทีในความมั่นคงอยู่แล้วนะครับอาจจะมีวางแผนในเรื่องของการรุกคืบหน้าที่จะส่งผลมองการไกลไปถึงปีหน้านะครับในการที่จะขยับขยายให้มีความเจิดจรัสเติบโตมากกว่าเดิมนะครับก็เป็นการรุกคืบในการวางแผนวางโครงการไว้ในทิศทางที่จะสร้างความเติบโตต่อไปนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับการเงินของชาววันพฤหัสบดีนะครับบางคนก็รอในเรื่องของเงินทุนของผู้ร่วมหุ้นลงทุนที่จะเข้ามาร่วมสนับสนุนนะครับก็เป็นการรอคอยที่จะเข้ามาเติมเต็มได้ในทิศทางที่ดีนะครับหรือวันนี้พลังของการสื่อสารนะครับการเจรจาใดๆหรือวาจาของท่านนะครับเป็นทรัพย์ในการที่จะดึงดูดเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับมาสู่การเติมเต็มทางการเงินถ้าไกลก่อนหน้านี้การเงินอยู่ในลักษณะการสมดุลไปบ้างนะครับก็จะดึงดูดเงินนะครับเรียกว่าวาจากวักเรียกเงินเข้ามา ด้วยความคล่องตัวนะครับเงินตราต่างประเทศบางคนก็มีโอกาสดึงดูดเข้ามานะครับในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์วันนี้นะครับจากวันพฤหัสบดีนะครับคนโสดบางคนก็อาจจะเคยผิดหวังมานะครับก็ยังอยู่ในช่วงของการดูแลร่างกายใจตัวเองให้เกิดความสมดุลนะครับหรือบางคนนะครับมีโอกาสในการพบรักเกิดขึ้นได้อาจจะมีต่างโลกสื่อสารออนไลน์ที่อาจจะมีเข้ามานะครับหรือเส้นสายการงาน พักพาพบพามาให้ได้เจอได้เกิดความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้เช่นกันส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์จะคุยกันถึงอนาคตอย่างมั่นคงนะครับถ้าคู่ใดที่มีการหย่อนยานในความรักความสัมพันธ์ขาดสมดุลลงไปบ้างก็จะหันหน้าเข้าหากันที่มองเป้าหมายไปทิศทางที่มั่นคงร่วมกันก็ทำให้ได้รับความเข้าใจรู้จักใจการเจรจาคู่ควรเหมาะสมนะครับก็ ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงเดินหน้าเติบโตต่อไปนะครับป้ายใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันพฤหัสบดีการทุ่มเทด้วยการแข่งขันอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้ท่านคว้าโอกาสของการชัยชนะได้ในทิศทางที่ดีหรืออะไรที่มั่นคงอยู่แล้วท่านจะใช้รั้วเกาะคุ้มกันป้องกันด้วยความหนาแน่นนะครับที่ท่านมีพลังแห่งการทุ่มเทด้วยความใส่ใจด้วยความตั้งใครในการที่จะดูแลด้วยความห่วงใยในสถานการณ์ต่างๆแม้จะเป็นภาระหนักก็ตามนะครับแต่ท่านก็ไม่หวั่นไหวในการที่จะบากบั่นต่อสู้นะครับที่จะสร้างความเติบโตและก็มั่นคงอย่างต่อเนื่องต่อไปด้วยการทุ่มเทนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับก็มี 23177 นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับสถานการณ์ของท่านนะครับไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรยุ่งยากก็ตามที่มีเข้ามานะครับท่านใช้ทั้งประสบการณ์ความสามารถใช้ความสุขุมรอบคอบและก็การใช้ด้วยการมองในมุมที่แตกต่างมองในมุมที่แหวกแนวนะครับในการพิจารณาด้วย โลกที่สดใสนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นพบกับเส้นทางดีๆในการแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นได้ด้วยความราบรื่นในทิศทางไม่ว่าจะปัญหายุ่งยากแค่ไหนก็ตามท่านก็สามารถแก้ไขเป็ดเสร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับและก็มีพลังในการขับเคลื่อนสู่ความเติบโตต่อเนื่องในทิศทางที่รุ่งเรืองมีเทคนิคมีไอเดียทักษะใหม่ๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับก็ทำให้ท่านบริหารการงานธุรกิจนั้นมีความสำเร็จมั่นคงต่อไปเป็นที่พึงพอใจคลี่คลายปัญหายุ่งยากแค่ไหนก็ตามนะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับการเงินของชาววันศุกร์นะครับบางท่านอาจจะมีเป้าหมายนะครับที่อาจจะมีการรอคอยมาก่อนหน้านี้นะครับในการที่อยากบางทีอยากจะให้ก่อนสิ้นปีนี้นะครับในการที่จะมีเงินเข้ามาในการจับจ่ายใช้สอยในสถานการณ์ต่างๆนะครับอาจจะมีในเรื่องของการซื้อ ที่ซื้อ บ้านอะไรก็ตามหรือในเรื่องของการใช้ของอำนวยความสะดวกที่อาจจะต้องใช้เงินมากนะครับที่ท่านมีอาการรอคอยจึงอาจจะมีการทุ่มเทนะครับในการที่จะดึงดูดเงินเข้ามาให้ทันกับสถานการณ์ของการที่จะใช้จ่ายนั้นนะครับและก็ตัดในเรื่องของการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยออกไปด้วยการใช้ เงินแบบรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์ในการใช้จ่ายก็จะมีการยั้งคิดยับยั้งเอาไว้นะครับเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายของการใช้เงินที่ตั้งหลักตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับแต่อย่างไรก็ตามการเงินก็จะเข้ามาด้วยความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับกับมีพลังมี passion ในการที่จะดึงดูดเงินเข้ามาในเส้นทางความรักความสัมพันธ์นะครับคนโสดนั้น ก็จะตั้งกำแพงเอาไว้พอสมควรนะครับที่ไม่ปล่อยความรักเข้ามาง่ายๆนะครับหรือบางคนก็แม้จะอยู่ในสภาวะของความอยากจะมีรักแต่ก็อดทนนะครับด้วยความแจ่มใสเบิกบานมองโลกในแง่ดีแม้ความรักจะไม่มีเข้ามาก็ตามนะครับส่วนบางคนก็บางทีวันนี้นะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่เกิดขึ้นมาและก็จะมีใครนะครับเหมือนสายลมพัดพาใครเข้ามาให้ได้สร้างความผูกพันได้เช่นกันที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับแต่ก็พิจารณาด้วยความไตร่ตรองนะครับอย่าเพิ่งรีบด่วนปรีพรามในการที่จะตัดสินใจรักเอาไปนะครับเพราะบางทีนั้นท่านอาจจะเจอรักที่มาแบบสายลมนะครับมาให้พอได้กลิ่นแป๊บเดียวก็อาจจะจางหายไปก็ได้นะครับอันนี้ก็ระมัดระวังพิจารณาด้วยความไตร่ตรองส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับแม้จะมีอะไรเข้ามาเป็นพลังของความกดดันอะไรก็ตามนะครับก็จะรู้จักการคลี่คลายแก้ไขปัญหาด้วยความมีสตินะครับมีความสุขุมรอบคอบใช้เหตุใช้ผลที่จะมีพลัง passion ในการที่จะรักษาความสัมพันธ์นั้นให้มั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับไปใต้สำรับในกองจาวันศุกร์8ไม้เท้านะครับการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับที่จะมีเข้ามาไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามหรือปัญหาเรื่องของความยุ่งยากอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นนะครับจะรับการคลี่คลายแก้ไขออกไปนะครับสถานการณ์นั้นจะรับการ ตัดสินใจออกมาในทิศทางที่ดีแม้ท่านจะตัดสินใจยากก็ตามแต่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนในการช่วยเหลือในการตัดสินใจของท่านเพื่อคลี่คลายปัญหาต่างๆให้จบสิ้นได้เช่นกันนะครับแล้วก็พัฒนาเติบโตต่อไป เลขรับไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับก็มี 1 4 1 2 1 2 8 นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านนะครับในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับในการที่จะดึงดูดรายรับรายได้ผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องทำให้ท่านมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้นะครับก็ด้วยความมั่นคงอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องกับความสำเร็จนะครับอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้เป็นปัญหาไม่ตอบโจทย์หรือวังวนอยู่กับการเสียเวลานะครับจากวันเสาร์จะออกจากสภาวะนั้นนะครับแล้วก็เดินหน้าไปสู่เส้นทางของความปลอดภัยไปสู่เส้นทางของความเติบโตที่จะมีเข้ามาต่อไปที่จะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับการเงินก็มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับผลประโยชน์ผลรายรับรายได้ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับก็ทำให้เส้นทางการเงินของชาววันเสาร์นะครับมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับการใช้จ่ายก็มีการใช้จ่ายระมัดระวังรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับอะไรที่ทำให้ท่านใช้จ่ายแล้วไม่เกิดในเรื่องของผลประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับท่านจะมีการ ควบคุมให้มีความปลอดภัยนะครับเพื่อให้การเงินของท่านมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่อง ดีกว่าที่ผ่านมากับสถานการณ์ที่จ่ายไปแล้วไม่เกิดผลประโยชน์นะครับในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนโสดนะครับหลายๆคนก็ยังหวงแหนในความโสดอย่างต่อเนื่องนะครับที่หวงแหนเท่าชีวิตก็ได้นะครับอาจจะเอาเวลาไปใช้กับการสร้างงานสร้างความเติบโตทางการเงินทางฐานะนะครับส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับที่จะพบความรักเข้ามาพบกับใครที่ใจดีได้คุยกันเกิดความรู้สึกในความผูกพันเกิดขึ้นได้เช่นกันที่จะพัฒนาในความรักนั้นให้ไปสู่ในอนาคตที่จะเป็นคู่รักคู่ชีวิตกันได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับอาจจะมีสภาวะอะไรเข้ามาในความมั่นคงนะครับที่อาจจะในเรื่องของภาระ วาระของ ความหึงหวงแหนอะไรก็ตามนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการทำให้มีการหันหลังให้กันนะครับแต่อย่างไรก็ตามในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นั้นก็จะได้รับการดูแล มั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยแม้จะมีสภาวะของความหึงหวงแหนอะไรเข้ามาก็ตามนะครับ ส่วนไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันเสาร์เดอะสตาร์นะครับการเติมเต็มสู่ความสมดุลนะครับอาจจะมีบางสถานการณ์นะครับที่จะทำให้มีการขาดสมดุลไปบ้างในสถานการณ์ต่างๆของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของพลังแห่งความรักความสัมพันธ์นะครับที่จะมีเข้ามาสร้างสถานการณ์นะครับที่เป็นพลังของความกดดันที่จะเกิดขึ้นในกับชาววันเสาร์ก็ได้ที่อาจจะทำให้สภาวะของการอึดอัดนะครับในการที่พยายามที่จะปรับสมดุลให้ไปสู่ความเติมเต็มอย่างมั่นคงต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับก็มี 3 4 8 1 7 นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ